ตังค์ให้พี่2,100ใช่ไหม ก็ซื้อของ2,080 บาทไง จะเอาอะไรกูอีก
6 7 8 9ขาด50 บาทอะ ได้2,000
อ๋อไม่2,000เลยเหรอ
อืม เหรียญ10ไงก็ได้2,000อยู่นะ
แน่ใจเหรอ
ได้2,000ดีเพราะว่าตัง ค่า
ไม่เคยเอามาใช้เลย
ไอ้นั่นมี
ถ้าหอยเมฆร้อยเท่าไหร่135
อืม
ตังค์แม่เยอะจุงเบย
ไหนมาดูที่ส้มมึงตังค์เรามึงเยอะ
ตังอะไรก็ตังพี่ให้แบงค์500 เนี่ย
เอามาตร เอามาตรวจสอบเลย
ตังมดมันจ่ายค่าน้ำส้มมาหนูสั่งน้ำส้มเขาวันจันทร์50 ขวด
ตังค์เมลเมย์เหรอ
อืมออเดอร์หนู50 ขวด
มันลดให้ไหม
พอยัง
มันลดให้คนละบาทได้50 บาทแต่ว่าเอาไปส่งเลยคนละ10 ขวด10 ขวดไปเลย50 บาท
พอยัง1 นาทีแล้วนะ
ถุย ถุงอีกอะ
5 ถุง